สวัสดีครับผมวิศวกรวรรณพงศ์นะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมช่างฟอร์ดนะครับ บริษัท VTech ครับ
ครับวันนี้ผมสองคนนะครับได้รับภารกิจอีกแล้วนะครับ คือผมสองคนนะครับได้รับโจทย์ให้ไปถอดปั๊มไฮดรอลิกนะครับเป็นรถบดถนนนะครับของ Caterpillar นะครับ เป็นรุ่นนะครับ CS-563 นะครับตัวนี้ ทางผู้ใช้งานนะครับแจ้งมาว่า เวลารถเดินหน้านะครับมีกำลังนะครับแต่เวลาถอยหลังแล้วไม่มีกำลังนะครับ ทางผู้ใช้งานเลยให้ผมเข้าไปตรวจเช็คหน้างานนะครับส่วนวิธีการตรวจเช็คและวิธีการถอดนะครับต้องถามผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ครับ
ช่างฟอร์ดของผมนะครับเดี๋ยวจะให้มาอธิบายนะครับว่า ตัวนี้ถอดยังไงนะครับ แต่ข้อดีตัวนี้อย่างหนึ่งนะครับก็คือทางผู้ใช้งานนะครับได้ดูดน้ำมันให้เรานะครับดูดจากแท้งนะครับผมสองคนมีหน้าที่แค่ไปถอดปั๊มนะครับออกมาจากตัวรถแค่นั้นเองนะครับ
ครับสำหรับรถบดถนน ของ Caterpillar นะครับ คันนี้นะครับก็เราอย่างที่เกริ่นไว้นะครับ โจทย์ข้างต้นเราได้คือรถเนี่ยคันนี้นะครับ เดินหน้าได้นะครับ แต่ว่าถอยหลังเนี่ย ไม่ค่อยมีแรงนะครับ หรือว่าบางทีลูกค้าแจ้งว่าเดินหน้าบางทีก็ไม่มีแรงเหมือนกันนะครับ อันนี้ทางเราก็ได้ทำการถอด ปั๊มนะครับ ของตัวรถออกมานะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มทั้งหมด3ตอนนะครับ2ตอนแรกเนี่ยจะเป็นตัวบังคับมอเตอร์นะครับ ตัวเดินนะครับ ตัวหน้าเป็นตัวเดินหน้าตัวหลังเป็นตัวถอยหลังนะครับ ก็ตัวนี้เราก็จะเอากลับมาทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการรื้อออกมาหมดแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะทำการรื้อนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้า ทางลูกค้ายังไม่ได้ดูดน้ำมันออกนะครับ เราก็ทำการดูดน้ำมันออกนะครับ แต่อันนี้เนี่ยก็ทางลูกค้าได้จัดเตรียมการดูดน้ำมันออกให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำในขั้นตอนที่2ต่อเลยก็คือทำการ mark สายหรือ mark ตำแหน่งต่างๆนะครับ ให้ เพื่อเป็นการจดจำนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเราไปประกอบเนี่ยจะได้ไม่ยากนะครับ ขั้นตอนที่3ก็คือทำการถอดปั๊มออกนะครับ ก็คือในการถอดปั๊มอันนี้ก็ ต้องปรับให้เข้ากับ สำหรับสถานที่นะครับ ว่าเราจะถอดทีละตอนหรือว่าจะถอดทีละ3ตอนเลยก็ขึ้นอยู่กับว่าสภาวะแวดล้อมว่า ตัวรถเนี่ยมันมีความยากง่ายแค่ไหนในการที่เราจะถอดออกมานะครับ แต่อย่างรถคันนี้นะครับ ด้วยสภาวะช่องที่มันแคบนะครับ หรือว่าตัวโครงรถที่มันแคบนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องถอดออกมาทีละ1ตอนนะครับ อันนี้เราก็ได้ทำการถอดออกมา ครบทั้ง3ตอนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำกลับไปทำการตรวจเช็คนะครับ แล้วก็วัดแรงดันให้กับลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ
นี่คือเราก็ถอดกันเรียบร้อยนะครับส่วน EP ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำ EP ในการตรวจเช็คนะครับแล้วก็ในการนำไปใส่ติดตั้งนะครับว่าติดตั้งเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับส่วน EP นี้เราก็เสนอวิธีการถอดก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ